เห็นว่าวันนี้มีการผ่าตัดเรื่องลำไส้อะ
นั้นของปินออกช่องสามนะคะ เติมหน้า
อ๋อใช่ครับก็การดีครับไม่มีปัญหาอะไร
มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมพี่ชายหรือยัง
ครับ ยังเลยครับรอคุณหมอเขามาเรียก
เราพอทราบรายละเอียดไหมคะว่าเป็นการผ่าตัดอะไรยังไง
คุณหมอ
ก็ลำไส้อะครับมี
อืม
แล้วมีเลือดออกนิดหน่อยก็
อืม
ตัดแล้วก็เย็บเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม
ลำไส้ใหญ่ครับผมครับผม
อื
อืมเท่าที่พอผ่าตัดเสร็จได้คุยกับหมอยังคะว่าเป็นไงบ้าง
ม
ยังเลยครับ
อ๋อ
อืม มีอะไรที่แบบน่ากังวลหรือเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคท้องอาการดีขึ้นไหม
กังวลตอนนี้ก็ ไม่มีครับผม
อืม
อืม
ถ้าเฝ้าระวังตรงติดเชื้ออย่างเดียว
อืมมีตรงส่วนไหนที่แบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ก็คงจะเป็นเรื่องปอดมั้งครับที่ว่ากังวลหนักๆกัน
ปอย อืม อืมอืม
ก็ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
อืมคือมันทำงานได้เองมากขึ้นตอนนี้
ครับผมใช่ครับ
อืม
เห็นบอกว่าไม่มีเลือดออกแล้วเหรอคะที่ปอด
ไม่มีแล้วครับโอเคแล้วตอนนี้
อืม
อ๋อ
อืม
อืมแปลแปลว่าตอนนี้ครอบครัวก็สบายใจขึ้นอีกเปลาะหนึ่ง
แล้วปวด
สบายใจขึ้นครับสบายขึ้นเยอะเลยครับ
อืมดูน่ารักสดใสกันทุกคน
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืมหัวใจเห็นว่าก็ดีขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ดีไปเป็นตาม
นะ
step อะครับผม
อ่า
อืมอย่างพรุ่งนี้จะมีไปทำบุญคุณพ่อคุณแม่จะไปทำบุญที่ไหนอีกหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ได้คุยเลยเพื่อนหลับทั้งคู่เลยครับ
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วท่านได้พักแบบอะไรยังไงบ้างไหมคะคุณพ่อคุณแม่
ก็ก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะหลับจะให้นอนเลยครับ
อืม
อืม
วันนี้ปินได้ถามพี่โบไหมว่ามะลิอาการเป็นยังไงบ้างหลายคนสอบถามมา
เออแฟนคลับเป็นห่วง
อ๋อมันก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็เห็นว่ายังวิ่งอยู่ในบ้านอยู่ครับตอนนี้
เออ
เออเออ
แบตเยอะครับ
อื
อ่า
มโอเค
โอเค
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ